นี่คืออนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่จะทำให้คุณตับแตกตับพัง กับเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเนี่ยมีชื่อว่าชิซุกะ จู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเธอก็ดันไปเจอเอเลี่ยนหน้าตาน่ารักตัวหนึ่งที่มันมีชื่อว่าทาโกปี้ เธอเนี่ยได้ให้ขนมปังมันกิน ซึ่งเจ้าทาโกปี้เนี่ยมันก็ซาบซึ้งมาก มันจึงได้ให้ของวิเศษจากดาวแฮปปี้แก่เธอ แต่ชิซุกะนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจ แต่หลังจากนั้นเธอก็มาหาทาโกปี้ทุกวัน และทาโกปี้เนี่ยก็มักจะเอาของวิเศษให้กับเธอทุกวัน แต่ชิซุกะนั้นก็ไม่เคยสนใจเลย จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยชิซุกะก็มาในสภาพที่เยินไปทั้งตัว และเธอก็ได้บอกกับทาโกปี้ว่าเธอทะเลาะกับเพื่อนมา เจ้าทาโกปี้มันเลยหยิบของวิเศษที่มีชื่อว่าริบบิ้นช่วยคืนดีให้กับเธอ ซึ่งชิซุกะเนี่ยจากที่เธอเนี่ยไม่เคยสนใจของวิเศษเลย แต่จู่ๆเนี่ยเธอก็อยากใช้ของวิเศษสิ่งนี้ซะงั้น เจ้าทาโกปี้มันเลยให้เธอยืมไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงทาโกปี้เนี่ยมันก็เริ่มเป็นห่วงว่าชิซุกะนั้นจะคืนดีกับเพื่อนได้หรือเปล่า เจ้าทาโกปี้เนี่ยมันเลยตามไปดูที่บ้าน แต่มันถึงกับต้องช็อกเพราะว่าชิซุกะนั้นได้ตุยไปแล้วจากของวิเศษที่มันให้ยืมไป ทาโกปี้เนี่ยรู้สึกผิดมาก มันจึงได้ใช้กล้องวิเศษย้อนเวลากลับไป เพื่อหาคำตอบว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ และเพื่อช่วยให้ชิซุกะไม่ต้องทำแบบนี้อีก นี่คืออนิเมะที่บอกเลยว่าทำลายตับมาก แม้งานภาพจะดูสดใสน่ารัก แต่เนื้อเรื่องข้างในคือ dark มาก แต่นี่ก็เป็นอนิเมะที่พูดถึงปัญหาสังคมได้โคตรดี ซึ่งหากใครอยากรู้ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ก็ไปหาดูกันได้กับอนิเมะเรื่องกำเนิดบาปของทาโกปี้ สามารถดูได้ทาง Netflix นะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าเนื้อหารุนแรงมาก